สวัสดีชาว WindCenTzo Official นะครับ พบกับเราอีกแล้ววันนี้ในรายการตาโหลตาโหลตาโหล Review มาใหม่ดีป่ะ สวัสดีชาว WindCenTzo Official นะครับ กับเราตาโหล Review นี่เราอยู่ที่ร้าน ร่มไม้หอมละมุน นี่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 ร่มไม้หอมละมุนเขาบอกว่าเป็นร้านคาเฟ่แหละ เป็นร้านเครื่องดื่มมีมีอาหารนะ แล้วก็ช่วงเย็นของวันเสาร์เนี่ยก็จะมีสไตล์แบบ Camping ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นกาแฟแบบกาแฟ drip เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าลักษณะกาแฟเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ พอดีมีชวนพี่แอมมาด้วยนี่ <laughs> พี่แอมกำลังมาพอดี หลบรถให้เขาหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปดูในร้านกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ กับร่มไม้หอมละมุน เย่เจอกัน ทำไมหน้าบึ้งตึงตัง
เดี๋ยว
<laughs>
มันยังต้องเปิดก่อน
เปิดไปแล้วเปิดรายการไปแล้วดิ
เอาเปิดเปิดไปแล้วเหรอ
พาพาชมร้านเฉยๆ
ไหนไหนดูร้าน
เข้าเข้าทางหน้าบ้าง นี่ ร่มไม้หอมละมุน ริมถนนเลย มีคนละครึ่งด้วยนะ นี่ไง สวัสดีครับ นี่เห็นข้างหน้าร้านเขาดูเรียบๆเงียบๆนะครับ ข้างหลังเนี่ยที่เขาบอกว่าก็คือจะเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับ Camping นะ แล้วก็ตอนช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็มี อ่าเครื่องดื่มมาให้ แล้วก็เราก็สามารถมานั่งได้นะแต่แม้ว่าเราจะไม่ได้มา Camping กับเขานะ เราก็มานั่งดื่มกาแฟได้บรรยากาศร้านได้นะครับ นี่ดูดูดู สวยงาม นี่ ได้ feel มา Camping ถ้าอากาศดีๆหน่อยน่าจะเหมาะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอไปดื่มกาแฟกันเราสั่งเป็น คอสตาริกาแบบ drip นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน น่าจะ ชิลๆกันตรงนี้ นี่ มีกาแฟให้ดูด้วยนะครับ นอกจากที่นี่นะครับจะมีเม็ดกาแฟให้เลือกหลากหลาย ตัวกาแฟตัวท็อปไม่ว่าจะเป็นตัวโมซาร์ท บีโธเฟน โชแปง บัชนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เห็นประดับอยู่ในร้านเนี่ยของ Nature Hike เนี่ยครับ น้องเขาบอกว่าเขาขายด้วยนะครับ ก็สามารถมาลองดูได้มาลองนั่งดูได้มาลองทดสอบดูได้ว่าเหมาะแก่ เราหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ผมว่าอุปกรณ์ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเหมาะสำหรับสาย Camping มากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบ Camping ชอบ outdoor นะครับ ลองแวะเข้ามาดูที่ที่ร้านได้ร่มไม้หอมที่ที่นี่นะครับร่มไม้หอมละมุน หรือว่าอาจจะลองติดตามดูในเพจน้องเขาเมื่อกี้สอบถามมาแล้วชื่อเพจว่า Crazy Camping Gear นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า แล้วก็เพจร้านตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอเคไงฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับร่มไม้หอมละมุนนะครับ โอ้ย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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 นะ
เออเกือบเกือบจะทำก็พังละอืม
แพงแพงด้วยนะอันนี้
เนี่ยวันนี้ผมลองสั่ง ตัว คอสตาริกา แบบ drip นะครับ ก็เขาให้เม็ดตัวที่เป็นโมซาร์ทมาที่นี่นะ มีทั้งตัว top กาแฟตัว top ทั้งหลายนะครับ พวกเกชาต่างๆ เม็ดคอสตาริกา มีทั้งโมซาร์ท บีโธเฟน โชแปง บาช มีให้ลองชิมกันครบเลย แต่ว่าเขาเมื่อกี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาจะมีมีเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่งั้นจะได้ลองเลือกเม็ดแบบอื่น แต่ว่าเขาเขากำลังทำอยู่ เขาบอกว่าเขาทำโมซาร์ทให้ วันนั้นก็ลองชิมโมซาร์ทของร้านกาแฟที่ไม่มีชื่อไปแล้วนะครับ ร้านร้านเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านพี่อ้นเนี่ย ก็ ลักษณะของการ ชงคนละแบบกันเนี่ยทำให้ได้ รสของกาแฟที่ออกมาค่อนข้างต่างกันแบบเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าด้วยความหอมของกาแฟเนี่ยถือว่ายังดีดีแบบดีมากอะคือดีคนละแบบ เวลาเรา drip กาแฟออกมาเนี่ยฮะ มันจะได้ความเปรี้ยวของกาแฟมากกว่าการ press กับ กับตัวเครื่องเครื่องเครื่องอัดแบบที่ร้าน slow bar เขาทำนะก็เป็นเป็น slow bar อีกรูปแบบหนึ่งนะนี่ผมไม่แน่ใจเรื่องทางเทคนิคว่าเขาจะจะเป็นที่ตัวเม็ดอื่นด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่ตัว process อื่นด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมลองชิมโมซาร์ทของที่นี่นะครับ จะมีความเปรี้ยวมากกว่าโมซาร์ทที่เคยชิมมานะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว ถือว่าเป็นกาแฟที่ดีเลยนะครับ ก็มีความหอมของกาแฟ แล้วก็ ที่นี่มาได้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยพี่แอม
เที่ยงห้าสิบห้า
เที่ยงห้าสิบห้าก็
ยังเย็น
ถึงจะอยู่หลังร้านก็ยังบรรยากาศก็เย็นสบายนี่ก็มีร่ม มีร่มของเต็นท์ให้นะครับ สามารถมานั่งถ่ายรูปกันได้นะครับ บรรยากาศก็มีลมพัดด้วยนะ เหมือนจะ เหมือนจะดูอับๆแต่ว่ามีลมนะครับด้านนู้นก็มีลมพัดมาเนี่ยมีลมเอื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเย็นสบายเลยนั่งกันชิลๆได้เลยนะครับ ก็ ชอบกาแฟแบบไหนก็ลองมาคุยกับเจ้าของร้านได้นะเขามีความรู้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีวิธีการชงที่ค่อนข้างมีความพิถีพิถันนะครับ ก็ลองมาดูกัน ลองมาชิมกันที่ร้าน ร่มไม้หอมละมุนนะครับ ฝากไว้ด้วย กับ ตาโหล Review ตาโหลทราเวล ช่อง WindCenTzo Official นะครับ อาทิตย์หน้าจะไปที่ไหน เดี๋ยวเรา ลองไปดูกัน แล้วก็ฝากติดตามไว้เลย ไปไหนก็ตามแต่ ใจของเราที่อยากจะไปนะครับ เออ